คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่สองร้อยสิบห้าความช่วยเหลือผู้เล่นที่พูดก่อนหน้าทำหน้าตาทะเลนกล่าวว่าถ้าคุณกลัวจงขอโทษวันนี้ฉันอารมณ์ดีฉันจะปล่อยคุณไปมู่เฉินยิ้มอยู่ๆเขาก็พูดว่าฉันคือเฉินอ้ายผู้เล่นของกองทหารเหล็กเมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดของมู่เฉินก็ตกใจจนตัวแข็งทื่อเฉินอ้ายไอดีนี้เป็นที่ร่ำลือกันในกองทัพเหล็กสามารถต่อสู้หนึ่งต่อร้อยเอาชนะหัวหน้ากองจู่โจมระยะประชิดสองครั้งติดต่อกันพลังของเฉินอ้ายนั้นไม่อาจหยั่งบางคนตกใจแทบสิ้นสติพวกเขาเป็นเพียงสมาชิกธรรมดาของกิลกองทัพเหล็กกล้าดีอย่างไรมายั่วมู่เฉินพวกเขารีบก้มศีรษะเพื่อยอมรับความผิดจากไปราวกับกำลังหลบหนีโรคระบาดมู่เฉินไม่คิดจะเอาเรื่องเอาราวที่นี่คือเมืองหลักการฆ่าคนจะต้องใช้เงินจำนวนมากชีวิตของพวกเขาไม่ได้มีค่าขนาดนั้นเมื่อมาถึงจุด teleport มู่เฉิน teleport ไปยังจุดวางไข่ของสัตว์อสูรที่อยู่ใกล้เคียงเพื่อเพิ่มระดับในครั้งนี้มู่เฉินไม่ลืมที่จะเรียกสัตว์เลี้ยงถ่านดำในภารกิจก่อนหน้านี้เนื่องจากระดับสูงเกินไปมู่เฉินจึงไม่ได้เรียกสัตว์เลี้ยงเลยสักครั้งหนึ่งคือมันยังไร้ประโยชน์อยู่สองคือหากสัตว์เลี้ยงตายการคืนชีพจะลำบากมากดังนั้นเจ้าถ่านดำจึงไม่ถูกเรียกเข้าร่วมการต่อสู้แต่พื้นที่วางไข่สัตว์อสูรระดับไม่สูงเกินไปคงพอทำให้ฐานดำเลื่อนขึ้นได้อีก สองถึงสาม ระดับโดยวิธีนี้ครึ่งวันผ่านไปหลังจากจัดการเรื่องต่างๆติดต่อกันและเก็บประสบการณ์เป็นเวลาครึ่งวันระดับปัจจุบันของมู่เฉินคือ ยี่สิบห้า ขณะนี้เป็นเวลาห้าหรือหกโมงเย็นมู่เฉินกลับไปที่เมืองราชสีห์ทมิฬเพื่อขายอุปกรณ์ที่ถูกสัตว์อสูรปล่อยออกมาที่บ้านแลกเปลี่ยนสิ่งนี้สามารถเคลียร์พื้นที่ในกระเป๋าเป้ออกไปกว่าครึ่งหลังจากนั้นเขาไปที่ธนาคารและขึ้นเช็คที่ไทวินมอบให้เขาเมื่อเขาเพิ่งเดินออกจากธนาคารก็ได้รับโทรศัพท์จากโลกแห่งความจริงผู้โทรคือเยียนยูอี้มู่เฉินใช้โทรศัพท์เสมือนจริงเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ถามว่าพี่สาวเยียนเกิดอะไรขึ้นเสียงเยียนยูอี้ดังอย่างเร่งรีบออกจากโทรศัพท์มู่น้อยมาที่อาคารไข่มุกริมน้ำเลขที่ยี่สิบสามฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณนอกจากเสียงกระหืดกระหอบของเยียนยูอี้มู่เฉินยังได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงปืนอีกด้วยเขารู้ว่าสถานการณ์ร้ายแรงและเร่งด่วนมู่เฉินพูดทันทีเข้าใจแล้วฉันจะรีบไปหลังจากพูดจบมู่เฉินก็วางสายโทรศัพท์ออกจากเกมทันที เขาออกจากยูนิตเกมอย่างรีบเร่งสวมรองเท้าลงไปที่ชั้นล่างเมื่อได้พบกับสาวใช้เฟิงหยวนหยวนเขาบอกเธอว่าเตรียมรถให้พร้อมฉันต้องออกไปสถานการณ์เร่งด่วนเฟิงหยวนหยวนได้รับคำสั่งก็ทราบสถานการณ์ดีพยักหน้าหยิบเครื่องส่งรับวิทยุขนาดเล็กที่สวยงามออกมาจากกระเป๋าผ้ากันเปื้อนของแม่บ้านเรียกคนขับรถขอให้เขาเตรียมรถทันทีคนขับตอบสนองโดยสัญชาตญาณถามว่า ต้องการใช้รถอะไรโดยไม่รอให้เฟิงหยวนหยวนตอบมู่เฉินกล่าวว่ารถอะไรก็ได้ให้เร็วที่สุดเมื่อมู่เฉินมาที่ประตูวิลล่าคนขับรถนำรถมารอก่อนแล้วมู่เฉินเข้าไปในรถคนขับหนุ่มถามว่าเจ้านายคุณจะไปไหนอาคารไข่มุกริมน้ำเลขที่ยี่สิบสามด่วนที่สุดรับทราบคนขับเหยียบคันเร่งจนสุดรถสีดำคันนั้นก็พุ่งทะยานออกไปราวกับเสือชะตาสีดำที่ออกล่าเหยื่อเขาไม่ได้ถามมู่เฉินว่าเร่งรีบไปที่อาคารไข่มุกริมน้ำทำไม คนขับรถอย่างพวกเขาเป็นมืออาชีพที่เชี่ยวชาญในการให้บริการพวกคนร่ำรวยและมีอำนาจจำเป็นต้องผ่านการฝึกอบรมเป็นพิเศษก่อนจะเข้าทำงานสิ่งที่ไม่ควรถามก็อย่าถาม คฤหาสน์ของมู่เฉินอยู่บริเวณชานเมืองและอาคารไข่มุกริมน้ำก็อยู่ชานเมืองเช่นกันที่นี่คืออาคารอสังหาริมทรัพย์สุดหรูในเขตชานเมืองซึ่งยังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างเนื่องจากปัญหาบางอย่างในห่วงโซ่ทุนของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์โครงการจึงต้องหยุดลงจึงไม่มีคนงานเฝ้าอยู่ที่นี่ตอนนี้มีอาคารเพียงไม่กี่หลังและทั้งหมดก็ยังสร้างไม่เสร็จตอนนี้ท้องฟ้ามืดแล้วภายในไข่มุกแห่งริมน้ำมืดสนิทเพราะยังสร้างไม่เสร็จจึงไม่มีแม้แต่ไฟถนนพนักงานขับรถกำลังขับรถบนถนนราดยางที่มีเพียงสายเดียวอาศัยไฟหน้าที่ส่องสว่างจากไฟหน้ารถเมื่อมาถึงอาคารไข่มุกริมน้ำเลขที่ยี่สิบสามมีรถหลายคันจอดอยู่ที่นี่ก่อนแล้วและไม่มีใครอยู่ในรถภายในอาคารมีเสียงคำรามเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดและเสียงปืนที่ดังอยู่ไม่ไกลคนขับหวาดกลัวหันหน้าไปพูดกับมู่เฉินเจ้านายเราควรโทรหาตำรวจก่อนไหมมู่เฉินกล่าวไม่จำเป็นหลังจากพูดจบเขาเปิดประตูก้าวลงจากรถกล่าวกับคนขับว่าปิดไฟหน้ารถเอารถไปจอดรออยู่แถวนี้คนขับรถพยักหน้าอย่างรวดเร็วในอาคารมีเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวคนขับรถอยากจะกลับรถเหยียบคันเร่งเพื่อออกห่างจากสถานที่ถูกผิดนี้ทันทีแต่เขาไม่อาจทำเช่นนั้นได้เพราะงานตำแหน่งนี้ได้รับค่าตอบแทนสูงเขาไม่มีทางเลือกนอกจากทำตามคำสั่งของมู่เฉินเขาขับรถไปในที่ลับตาคนดับไฟทั้งหมดแต่ยังไม่ดับเครื่องยนต์คงสถานะขับออกไปได้ทุกเมื่อมู่เฉินเดินตรงไปที่อาคารเลขที่ยี่สิบสามที่เป็นบริเวณที่เสียงปืนดังออกมาเมื่อมองไปยังแผ่นหลังที่ไร้ความกลัวของมู่เฉินคนขับรถอดไม่ได้ที่จะพึมพำกับตัวเองว่าเจ้านายหนุ่มน้อยของฉันคนนี้เป็นใครกันแน่นี่เขากล้าหาญเกินไปหรือเปล่าอาคารเลขที่ยี่สิบสามเป็นอาคารร้างขณะที่เดินอยู่มู่เฉินรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างตกลงมาจากด้านบนเขาถอยหลังสองสามเก้ามีร่างหนึ่งตกลงมาที่มู่เฉินเพิ่งยืนอยู่เมื่อครู่เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเปิดไฟฉายเพื่อมองดูร่างที่ตกลงมา กลับเห็นว่าเป็นคนที่เขารู้จัก เขาคือเฉินเปียวลูกน้องอันธพาลอันดับหนึ่งของเยียนยูอี้ ไม่กี่วันก่อนยังไปที่บ้านของซ่งเจียเพื่อทวงหนี้ นึกไม่ถึงว่าพบกันอีกครั้งจะกลายเป็นศพเสียนี่ ดูเหมือนว่าเยียนยูอี้จะอยู่ด้านบน ไม่รู้ว่าเธอกำลังต่อสู้กับใคร ช่างเถอะ ในเมื่อมาแล้วก็รีบไปช่วยเธอ มู่เฉินก้าวข้ามร่างของเฉินเปียวที่นอนแน่นิ่งบนพื้น เดินตรงเข้าไปในอาคาร เนื่องจากเป็นอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จ แม้จะอันตรายแต่ภายในอาคารไม่ซับซ้อนนัก ดีที่มีเพียงไม่กี่ชั้น ไข่มุกริมน้ำเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยหรูหรา เพื่อการพักผ่อนที่สร้างขึ้นสำหรับคนร่ำรวย อาคารนี้มีสี่ชั้น เฉพาะในชั้นแรกก็มีเจ็ดหรือแปดศพนอนอยู่บนพื้น ดูจากเสื้อผ้าไม่อาจรู้ว่าเป็นพวกไหน ในเวลานี้ จู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าลงจากบันไดชั้นบน กำลังมีคนลงมาข้างล่าง มู่เฉินยังคงยืนอยู่ที่เดิม สายตาจ้องมองไปที่บันได หลังจากนั้นไม่นาน มีนักรบติดอาวุธสองคนสวมชุดเกราะลงมาชั้นล่าง ในมือพวกเขาถือปืนไรเฟิลจู่โจม สวมแว่นตามองกลางคืน มีแมกกาซีนและระเบิดหลายลูกติดอยู่ที่เอว มีอุปกรณ์ครบครัน เมื่อเห็นมู่เฉินทั้งสองก็ยิงใส่มู่เฉินทันที โดยไม่ส่งเสียงเตือน มู่เฉินไม่หลบเช่นกัน สวมใส่โล่แห่งความมืดบนร่างกาย เพื่อกันกระสุนของฝ่ายตรงข้าม ลบสิบแปด ลบสิบเก้า ลบสิบเจ็ด ลบยี่สิบ ลบสิบเก้า ลบสิบเก้า ปืนไรเฟิลถูกยิงออกครึ่งค่อนวัน แต่ไม่อาจทำร้ายมู่เฉินได้ บ้าจริง นี่มันเรื่องบ้าอะไร นักรบสองคนมองหน้ากัน ต่างเห็นความเหลือเชื่อปรากฏในดวงตาของฝ่ายตรงข้าม